สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Bear Thailand อีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้เจอกันนะคะ เป็นคลิปที่ 2 นะคะ ของวันศุกร์ที่ 30 นะคะ สิงหาคม 2567 นั่นเองนะคะ ก็ยังคงจะต้องนำเสนอแนวทางที่เด็ดๆต่อเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่ายังนะคะยังมีหลายแนวทางที่น่าสนใจยังไม่ได้คุยกันเนาะคุยให้จบแล้วก็ค่อยสรุปกันอีกทีนะคะ ใจเย็นๆเนาะเพราะว่าเหลืออีกแค่ 2 วันนะคะ ก็นะเดี๋ยวพยายามเต็มที่นะสำหรับการรวบรวมข้อมูลแล้วก็สรุปตัวเลขให้นะคะ ก่อนจะรับชมในคลิปนี้ย้ำเตือนอีกทีนะคะว่าสร้างมาเพื่อความบันเทิงนะคะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมที่สำคัญสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะคะ ขอบคุณ PPFC ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะที่ทักทายส่งกำลังใจนะแล้วก็แนะนำความคิดเห็นดีๆเข้ามาใน ข้อความนะคะในคอมเมนต์ของ YouTube นะคะ แล้วก็ก่อนจะไปดูมีข่าวดีจากโกดังนะคะเพิ่งแจ้งมาบอกเมื่อสักครู่นี้นะสำหรับท่านใดที่เคยถามกันเข้ามาถามมาเยอะมากเพราะว่ารอบที่แล้วซื้อไม่ทันนะสำหรับ The History of Who นะคะเป็นแบรนด์ High End นำเข้าจากเกาหลีตัวนี้นะคะเป็นเซต3ชิ้นนั่นเองนะต้องบอกว่าเซตนี้นะคะ นำมาแบบว่าเยอะแต่ว่าขายหมดเกลี้ยงหลายท่านบอกไม่ทันล่าสุดเข้ามาเพิ่มแล้วนะคะก็จะได้ไปทั้งหมด3ชิ้นด้วยกันนะสำหรับเซตนี้เป็นเซตบำรุงผิวลดริ้วรอยนะเหมาะกับคนที่มีปัญหาริ้วรอยนะคะท่านผู้ชมจะได้ไปทั้งหมด3ชิ้นตามภาพแต่ละชิ้นจะเป็นไซส์มินินะคะชิ้นละ 8 ml นะปกติขายกันชิ้นละ390 บาทนะอย่างที่บอกแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ high-end นะคะท่านผู้ชม390ไม่ขายนะสำหรับชิ้นละ390ไม่ขายเพราะว่ายกเซต3ชิ้นเนี่ยนะได้ไปในราคาแค่690 บาทนะ3เซตนี้3ชิ้นนี้นะลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ฟื้นฟูแล้วก็บำรุงผิวนะที่สำคัญลดปัญหารอยแดงรอยดำแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนทำให้ผิวขาวกระจ่างใสเรียบเนียนสุขภาพดีและลดริ้วรอยนะคะส่วนผสมหลักจากรากโสมโบราณนำเข้าจากเกาหลีจากแบรนด์ดัง The History of Who ท่านใดสนใจรีบทักเข้ามาเลยเพราะว่าแอดมินได้มาไม่ถึง10เซตจริงๆนะคะย้ำอีกทีปกติ990เหลือ690 บาทเท่านั้นนะคะจะได้ไป3ชิ้นเดียวแอดมินจะมีวิธีแนะนำการใช้ให้อีกทีหนึ่งนะคะ ตามนี้เลยนะคะไปกันต่อนะคะสำหรับแนวทางของเรากันบ้างนะล่าสุดก็ไปอ่านคอมเมนต์บอกว่าอยากทราบเลขที่ห้องในการออกผลรางวัลสัญจร101นะแอดมินก็ไปค้นหาให้นานมากเลยคือหาข้อมูลยากมากสำหรับเลขที่ห้องหรือว่าเลขที่ตั้งของหอประชุมจังหวัด101อำเภอเมือง101นะต้องบอกว่านะคะก็ไป search หาหลายที่ก็ไม่มีคำตอบนะล่าสุดก็ไปดูใน Google Map นะคะท่านผู้ชม Google Map เนาะก็จะเห็นนะคะว่ามันจะขึ้นปักหมุดที่ 7523 นะคะไม่แน่ใจว่าจะใช่เลขที่ตั้งหรือเปล่านะ7523นะตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะคะท่านผู้ชมนี่คือหอประชุมอำเภอเมืองร้อยเอ็ดแต่ถ้าถามว่าเลขที่อะไรเนี่ยไม่มีเลขที่หอประชุมนะเพราะว่าถ้าเข้าไปดูภาพแล้วมันจะเป็นห้องโถงกว้างๆเลยนะคะมันจะไม่ได้ซอยเป็นห้องแยกย่อยเนาะนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีเลขที่แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็คลุกคลีนะคะรู้จักหอประชุมอำเภอเมืองร้อยเอ็ดก็นะสามารถแบ่งปันนะคะข้อมูลนะว่า ใช่เลขที่ตั้ง7523นี้หรือเปล่าหรือว่าถ้ามีเลขที่หอประชุมนะว่าห้องเบอร์อะไรก็รบกวนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ด้วยแล้วกันนะคะก็ถือว่า7523ก็น่าสนใจนะเพราะว่าแอดมินชอบ23นี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะแล้วก็75เนี่ยก็ถือว่าสวยเนาะเพราะว่าเป็นเลขติด7ที่หลายท่านกำลัง ต้องบอกว่าเป็นกระแสเลขติด7อยู่นั่นเองนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะถ้าพูดถึงสัญจรร้อยเอ็ดเดี๋ยวแอดมินสรุปให้แบบเร็วๆไปเลยนะคะว่ามีตัวเลขไหนน่าสนใจบ้างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะลำดับผู้ว่าอย่าลืมนะ57นะมันก็จะไปตรงกับเมื่อกี้ที่ว่าเป็นเลขที่ตั้ง7523นะก็เป็นเลขกลับกันนั่นเองนะคะแล้วก็อายุของท่านผู้ว่า60นะคะ60ปีส่วนทะเบียนรถจะมีอยู่2ทะเบียนหลักๆนะคะทะเบียนแรกก็คือ1698นะแล้วก็อีก1ทะเบียนก็คือทะเบียน101หรือ101นั่นเองนะคะส่วนรหัสโทรศัพท์ค่ะขึ้นต้นด้วย043นะคะท่านผู้ชมส่วนรหัสไปรษณีย์045นะคะนี่ก็คือข้อมูลเบื้องต้นนั่นเองนะคะก็นำมาฝากกันเนาะสำหรับนะคะข้อมูลจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองค่ะ นะคะไปต่อกันที่ข้อมูลของเรายังต้องคุยกันอีกหลายใบที่น่าสนใจอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวจะมาพูดคุยนะแนวทางของแอดเส้นหมี่กันนะคะแล้วก็ในส่วนของแอด Jnet เนาะมาเริ่มต้นที่แอด Jnet กันก่อนเลยละกันนะคะสำหรับสูตรนี้ถือว่าเป็นสูตรที่ให้งานจริงเข้าบ่อยเดินดีเข้ามาตามภาพจะเห็นนะว่าทั้งหมดก็5รอบสอบติดต่อกันแล้วนะคะและรอบล่าสุด16สิงหาคมที่ผ่านมาหลัก10หลักหน่วยนะเน้นแค่2หลักเท่านั้นก็คือ10หน่วยบนฟ้านะคะให้มาที่5 4แล้วก็7นะผลบนออกอะไร8 6 7เพราะฉะนั้นเลข7คือมาที่หลักหน่วยนั่นเองนะคะก็ถือว่าน่าสนใจมากเนาะแต่ว่าเท่าที่สังเกตดูก็มีโอกาสไปได้ทั้งหลักหน่วยแล้วก็หลัก10แทบจะเท่าๆกันเลยนะคะสำหรับรอบใหม่มาแล้ว1กันยายนค่ะย้ำอีกทีว่าเน้นที่หลัก10แล้วก็หลักหน่วยบนฟ้าขึ้นเหนืออย่างเดียวนะคะให้มาที่3 2และก็5นั่นเองค่ะท่านผู้ชม3 2 5ก็ต้องบอกว่าผิดหวังผิดคาดอยู่เหมือนกันนะแอดมินเดาว่าน่าจะมี7หรือว่ามี8หรือเปล่านะคะล่าสุดไม่มี7ไม่มี8แต่มี3 2 5หรือว่าถ้าท่านผู้ชมชอบ7นะคะหรือว่าชอบ8อยู่แล้วนะคะซึ่ง นะสามารถนำมาประกบแบบ3 2 5 ได้ก็ถือว่าสวยเลยนะอย่างเช่นแอดมินมองว่าสูตรรอบนี้ที่แอดมินได้วิเคราะห์ออกไปให้นะคะก็คือ10สูตรของ10บนคงที่นะที่ได้เลข8นะเพราะฉะนั้นถ้าเอา8มาประกบกับ3 2 5มันก็จะได้8 3 8 2 8 5แต่ว่าท่านใดบอกว่า7น่าจะมาเพราะว่าแอดใต้ฟ้าเลขพระธุดงค์หรือว่าแม้กระทั่งมิสเตอร์บอลหรือว่าแอดหนุ่มสุพรรณให้7มาถ้า7มาบน ที่เรียกว่าคือผ่านสายแข็งดับไปได้นะถ้า7มาบนจริงนะคะก็จะเป็น 7 3 7 2 7 5อ่ะเนี่ยเดี๋ยวแอดมินขึ้นจับคู่ให้กับแอดเจเน็ตดูแล้วกันนะคะว่าชุด2ตัวขึ้นบนนะคะจะเป็นชุดไหนได้บ้างนะคะตามนี้เลยเนาะนะคะแต่ว่าถ้า3มาจริงๆก็มีลุ้นนะเพราะว่าหลายใบติวที่ให้3มาไม่ว่าจะเป็นแอดถุงเงินถุงทองได้ลงข้อมูลไปแล้วเนาะก็จะเป็นเลข3กับเลข2นะคะก็ถือว่าชน3 2แล้วก็มี3ให้มาก็จะมีอาจารย์กรกาลสินธุ์แล้วก็จะมีในส่วนของแอดแว่แล้วก็หลายแนวทางนะที่แอดมินอ่านผ่านก็คือเลข3เนี่ยก็เจอบ่อยอยู่เหมือนกันนะคะ ไปต่อกันนะคะที่แอดซันนี่กันบ้างค่ะผลงานเก่าไม่ผ่านนะคะขึ้นภาพให้นะคะเพราะว่าให้เด่น4กับเด่น5มาเจาะ2 3ตัวไม่เข้านะคะรอบใหม่นะคะ1กันยายนค่ะแอดซันนี่ที่เป็นรูปแมวนะคะเผื่อท่านใดจะจำไม่ได้นะคะให้มาตามภาพนี้นะคะเด่น2กับ3นะคะเน้น3มาให้นะคะแล้วก็02 8292 03 83แล้วก็93นั่นเองเนาะก็จะเห็นว่าเลขเด่นของแอดซันนี่เนี่ย2กับ3จะไปตรงกับเลขเด่นของแอดถุงเงินถุงทองด้วยนะคะ ชุด3ตัวก็ทั้งหมด9ชุดแคปจอไว้ได้เลยนะคะไปต่อที่แอดฟังๆกันบ้างนะคะรอบสอบที่ผ่านมาไม่ผ่านนะคะท่านผู้ชมนานๆทีจะหลุดนะคะแต่ว่ารอบนี้ไม่แน่1กันยายนบอกว่าเลขเด่นเน้น8กับ0มาให้นะคะตัวเน้นก็คือ84แล้วก็01นั่นเองค่ะชุด3ตัวให้มาแค่ชุดเดียวคือ501นะคะส่วน2ตัวรองมี85มี02แล้วก็มี06ให้มาตามนี้นะคะถือว่าเลขเด่นของแอดฟังๆเนี่ยค่อนข้างเข้าบ่อยเดินดีนะรอบนี้ไม่แน่8กับ0ที่ให้มานะคะ ตามนี้เลยแต่ว่า01เนี่ยน่าจะหาซื้อกันยากอยู่เพราะว่าหลายท่านซื้อในส่วนของชื่อจังหวัดร้อยเอ็ดนะ101นะคะไปต่อกันที่แอดหนุ่มกันบ้างค่ะบนตัวเดียวรอบนี้1กันยายนให้มาที่เลข0นะคะท่านผู้ชมบนฟ้าตัวเดียวให้มาที่เลข0นะคะรอบนี้ก็ถือว่ามีลุ้นอยู่นะโดยเฉพาะ1001จะมีโอกาสเข้าได้หรือเปล่านะก็ลุ้นดูแล้วกันนะคะหรือบางท่านเอา0ไปประกบกับตัวดังไม่ว่าจะเป็น07หรือว่า08ประมาณนั้นนะคะ นี่ก็คือข้อมูลของแอดหนุ่มนะคะ มาต่อกันนะคะที่ในส่วนของนะคะแอดเส้นหมี่นะคะน่าจะทันเดี๋ยวแอดมินเร่ง speed ให้อย่างที่บอกไปแล้วแอดเส้นหมี่จะเป็นแนวทางที่ให้ในส่วนของล่องใต้อย่างเดียวนะคะหลัก10แล้วก็หลักหน่วยได้นำเสนอไปแล้วและแอดมินก็ประกบเป็นชุด2ตัวให้ทั้งหมด20ชุดนะคะก็ได้นำเสนอไปแล้วถ้าท่านใดยังไม่ได้ฟังคลิปก็ไป รับชมวิดีโอคลิปย้อนหลังได้ล่าสุดเจ้าของข้อมูลเขานำมานะคะแบ่งปันก็จะเป็นในชุดของคู่ล่องใต้นะคะซึ่งก็จับในส่วนของหลัก10แล้วก็หลักหน่วยมาประกบคล้ายๆกับแอดมินแต่ต้องบอกว่าหลัก10นะคะเขาจะใช้ในส่วนของตัวเด่นนะซึ่งที่จริงแล้วหลัก10เนี่ยจะมีอยู่4ตัวแต่เขาดึงออกมาแค่ตัวเด่น2ตัวด้วยกันก็คือเลข9กับเลข3นะคะเพราะฉะนั้นหลัก10ค่ะเขาให้มาที่9กับ3พอมาประกบกับหลักหน่วยล่องใต้นะคะ3 4 5 6 7มันก็จะได้นะชุด2ตัวล่องใต้อย่างเดียวนะคะทั้งหมด10ชุดตามภาพนี้เลยนะคะก็จะมี93นะสำหรับเด่น9นะคะมี93 94 95 96 97นะคะแล้วก็บอกว่าเลข9กับเลข6ระวังด้วยละกัน9363 9767นะคะระวัง9กับ6ในส่วนของเด่น3นะคะให้มาที่33 34 35 36 37แล้วก็วงกลมเน้นมาที่34ให้ด้วยนะคะตัวเน้นก็คือเน้นมาที่93 97แล้วก็34สำหรับรอบสอบ1กันยายนนี้นะคะย้ำอีกทีว่าล่องใต้ลงล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนและเน้นแบบตรงๆเลยเพราะว่าเขาก็ชัดเจนในส่วนของหลัก10แล้วก็หลักหน่วยมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่ารอบที่แล้วไม่ผ่านนะคะอย่างที่แอดมินได้เคยอธิบายไปเพราะว่าหลัก10ของเขาเข้าแต่ว่าหลักหน่วยของเขานั้นไม่ผ่านก็เลยทำให้ชุด2ตัวไม่ผ่านนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะต้องบอกว่าเดี๋ยวแอดมินมาย้ำให้อีกทีสำหรับในส่วนของนะคะหลัก10ของหลัก10ล่องใต้ของแอดเส้นหมี่เพราะว่าเป็นสูตรที่น่าสนใจถ้าเทียบกับหลัก10กับหลักหน่วยแล้วจะเห็นว่าหลัก10ของแอดเส้นหมี่เนี่ยเข้าดีกว่าหลักหน่วยนะเพราะว่าหลักหน่วยรอบที่แล้วไม่ผ่านนะเดี๋ยวย้ำให้อีกทีตั้งแต่1สิงหาคมเลยที่ให้มาที่ 4x ก็มาที่46นะคะรอบล่าสุด16สิงหาคมให้ 2x มาก็ผ่านมาที่28รอบนี้ย้ำแล้วนะคะว่าให้มาที่8 9 3และ6นะรูปแบบ 8x 9x 3x แล้วก็ 6x นะ x ก็คือหาเลข0กับเลข9ไปใส่นั่นเองนะอย่างเช่นท่านผู้ชมชอบ3แบบเนี้ยนะคะท่านผู้ชมเอา2ไปใส่แอดมินชอบ3 2 2 3แอดมินก็จะจัดชุดนี้แบบนี้นั่นเองนะคะในคลิปต่อไปห้ามพลาดนะเพราะว่าเซียนหนองบัวลำพูทำสถิติเข้ามาทั้งหมดนะอย่างต่ำ3รอบนะรอบที่แล้วให้28มารอบนี้ให้ตัวไหนมาเดี๋ยวไปคุยกันในคลิปต่อไปต้องบอกว่าวันนี้ยาวๆจุกๆกันเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมห้ามพลาดนะคะส่วนการสรุปรอก่อนนะคะใจเย็นๆเนาะยังสรุปไม่ได้เพราะว่าแนวทางยังไม่หมดนั่นเองคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ